สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพันขอบตะกร้าให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าสั่งแบบพันขอบด้วยนะคะ ใบนี้จะเป็นหลักละเอียดนะคะ หลักละเอียดไซส์ L นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ สีสันสดใสเลยค่ะ สีชมพูกับเขียวเข้ม สนใจอุปกรณ์หรือเส้นหวายเทียม ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ทางร้านเราก็มีอุปกรณ์หลายอย่างค่ะ กระเป๋าถักเชือกร่ม เส้นหวายเทียมไว้สำหรับสานตะกร้า หรือว่าทำกระเป๋าเส้นหวายเทียมนะคะ ตอนนี้เราก็มีเปิดสอนออนไลน์อยู่นะคะสำหรับ คอร์สกระเป๋าเส้นหวายเทียมค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังทำคลิป รองเท้าถักอยู่นะคะ เดี๋ยวจะสอนอถักรองเท้าเชือกล่มนะคะ จะมีห้องเรียน ตอนนี้ทำคลิปอยู่ค่ะ ถ้าห้องเรียนพร้อมก็จะแจ้งรายละเอียดหน้าเฟซอีกทีนะคะ รอติดตามนะคะ